มึงไม่ต้องมาท้าทายกู
กูไม่ได้ท้าทายมึง กูไล่มึงออกไป
เออ กูไปก็ได้
อ๋ออ๋ออ๋อก็ไม่เห็นตายนี่
เมื่อก่อนก็ดูเหมือนเด็กมีอนาคตไกล ตอนเนี้ยน่าเสียดาย
เห็นแล้วน่าสมเพชจัง
พี่ หนูขอยาตัวหนึ่งนะ พี่หนูไม่ไหวแล้ว นะพี่นะ
มึงจะบ้าหรือเปล่ามาขอคุยฟรีได้ยังไง
นะพี่นะ หนูขอตัวเดียวเอง
เงินไม่มี ของก็ไม่มี
หนูขอตัวหนึ่งนะ นะพี่นะ หนูขอตัวหนึ่ง
เอาไป ขี้ยาเอ้ย สมเพชมึงจริงว่ะ ไปไกลเลยมึงอะ
เฮ้ยน้อง เป็นไรอ่ะ ทำอะไรเราอ่ะเราเราล่อเสพยาป่ะเราเนี่ย แล้วถืออะไรในมือเนี่ยเราขอดูดิมีอะไรดูสิ นี่มันยาเสพติดนี่ ไปไปเข้าคุกเลย อันนี้อย่าขัดขืน ลุกขึ้นเฮ้ยเจ้าหน้าที่มาช่วยกันหน่อยเร็วมีเด็กเสพยา ไป
ใครก็ได้ช่วยฉันที
พระองค์ พระองค์นำข้า จากคนตรมพงเคล
ไปนมัสการพระเจ้าตรงนั้นด้วยกันไหมคะ
ชีวิตของฉันตอนนี้กับเมื่อก่อนน่ะแตกต่างกันมากเลยนะ ฉันพูดได้อย่างเต็มปากเลยว่าฉันเป็นผู้เป็นคนได้เพราะว่าพระเจ้าช่วยฉัน เมื่อก่อนน่ะฉันติดยาหนักมากโดนจับก็หลายครั้งเรื่องการจะมีชีวิตที่ดีเนี่ยตัดออกไปได้เลยเพราะว่ามันไม่มีทางเป็นไปได้อยู่แล้ว แต่ว่าพระเจ้าช่วยให้ฉันหลุดพ้นจากการเป็นทาสยาเสพติด และมากกว่านั้นน่ะเพื่อนๆรู้ไหมครอบครัวของฉันก็ยังอภัยให้ฉันด้วยนะ ฉันอยากจะท้าทายกับเพื่อนๆว่า พระเจ้าช่วยทุกคนได้จริงๆนะ พวกเธอลองอธิษฐานดูสิ พูดความในใจที่มีกับพระเจ้าได้เลยนะ
พระเจ้า ถ้าพระเจ้ามีอยู่จริง ขอพระเจ้าทรงโปรดช่วยหนูด้วย หนูไม่เหลืออะไรแล้ว แม้แต่ตัวหนูเอง หนูก็ไม่รู้จะหวังอะไรได้อีก หนูไม่มีอนาคต หนูทำให้พ่อแม่ผิดหวังเสียใจ ขอพระเจ้าช่วยหนูให้พ้นจากชีวิตแบบนี้ด้วยเถิด ขอพระเจ้าช่วยหนูให้หลุดพ้นจากยาเสพติดด้วยเถิดพระเจ้า
อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน อย่างที่เรารู้เนาะยาเสพติดอ่ะพอไปยุ่งเกี่ยวแล้วชีวิตเราก็พังใช่ปะ แต่ตอนนี้พอเราเลิกมันได้อ่ะ มันก็เจอแต่เรื่องดีๆเจอแต่คนดีๆโอกาสดีๆก็เข้ามาเนาะ และสิ่งที่ดีที่สุดก็คือพระเจ้า พี่ก็หนุนใจทุกคนนะให้เลือกทางที่ดี
ขอบคุณพระเจ้าที่พระองค์กอบกู้ชีวิตของลูก คืนคุณค่า และศักดิ์ศรีให้แก่ลูก